สวัสดีครับเข้าสู่ช่วงเวลาของเรื่องเล่าตำนานและความเชื่อครับรวมไปถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และคดีความที่เกิดขึ้นในประเทศไทยครับกับรายการไขปมผ่านเลนทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับคุณผู้ชมครับเราพบเจอกันเป็นประจำในทุกวันเสาร์วันหยุดแบบนี้นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาแบบนี้หลายๆคนนะฮะไปเที่ยวกันนะครับในช่วงต่างจังหวัดยังไงก็ขับรถด้วยความระมัดระวังต่อเนื่องกันด้วยละกันนะครับส่วนในช่วงนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของคดีความที่เกิดขึ้นในปี 2560 ครับจากวัตถุนิยมที่ใครหลายคนต่างจะพึงมีนะฮะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องมีด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็คือเรื่องของโทรศัพท์มือถือนั่นเองครับแต่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมจากตัวอย่างรายการกันครับ
เป็นเหตุการณ์บุกชิงทรัพย์ฆ่าปาดคอหนุ่มเพิ่งจบใหม่ๆฮะนักศึกษาเพิ่งจบใหม่ๆเหตุการณ์เกิดขึ้นซอยสุคนธสวัสดิ์
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ปาดนะเขาแค่แบบมือตวัดไปโดนมีดไปแทงเฉยๆ
อา คุณ
คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงในปัจจุบันเนี่ยวัตถุนิยมที่เราพูดถึงกันอยู่นะครับและที่ต้องมีพึงใช้แล้วก็ใช้กันปัจจุบันเรียกได้ว่าเป็นสิ่งจำเป็นเลยนั่นคือโทรศัพท์มือถือนะฮะแต่ทางรายการไขปมผ่านเลนขออนุญาตนะครับลงลึกไปถึงเรื่องของยี่ห้อเลยนั่นคือ iPhone ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรามี iPhone 14 นะครับที่เป็นเครื่องใหม่ออกมาและราคาที่ต้องซื้อและจ่ายออกไปให้กับเครื่องเครื่องหนึ่งเนี่ยเรียกได้ว่ามากกว่าถึง 5-6 หมื่นบาทเลยทีเดียวนะครับและย้อนกลับไปครับคดีความนี้เมื่อปี 2560 มีหนุ่มมศวที่เรียกได้ว่าเพิ่งจบหมาดๆนะฮะแล้วก็เตรียมตัวจะไปต่างประเทศ เขาถือโทรศัพท์มือถืออยู่นะฮะยืนกดหรือยืนโทรอยู่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ในข่าวเนี่ยมีการระบุเอาไว้ว่ากำลังเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่และมีโจรใจชั่ว2คนครับเข้าไปดักปล้นหนุ่มคนนี้เหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้นและมีใครได้รับอันตรายหรือไม่ ไปติดตามกันครับ ในปัจจุบันที่วัตถุนิยมกลายเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ประชาชนคนไทยรวมไปถึงประชาชนทั่วโลกต้องมีและต้องพึงมีเพื่อเป็นการทุ่นแรงและยังใช้ตอบสนองความต้องการของประชาชนในปัจจุบัน คอมพิวเตอร์อุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัย AI ระบบปฏิบัติการต่างๆกลับกลายเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกับโทรศัพท์มือถือยังจำกันได้หรือเปล่าเหตุการณ์สะเทือนขวัญเมื่อต้นปี 2560 ที่ต้นเหตุนั้นมาจากเพียงแค่โทรศัพท์มือถือ iPhone เพียงเครื่องเดียวแต่กลับทำให้ชีวิตของบัณฑิตหนุ่มมศว.ต้องดับลงไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงดึกของวันที่ 4 มกราคม 2560 ในช่วงต้นปี 2560 หลังจากเพิ่งเลี้ยงฉลองงานปีใหม่ขึ้นมาไม่กี่วันได้หมาดๆบริเวณปากซอยสุคนสวัสดิ์ 27 หรือ 27 ขณะนั้นนายวศินเหลืองแจ่มอายุ 26 ปี ซึ่งหนุ่มคนนี้เป็นบัณฑิตมศว.กำลังเดินทางกลับที่พัก แต่มีชายคนหนึ่งทำทีมาเข้ามาถามเส้นทาง และถามกับวศินอยู่พักใหญ่ ก่อนที่จะกลายร่างเป็นโจรใจโหด พยายามชิงโทรศัพท์ iPhone 6 ในช่วงปี 2560 ที่เพิ่งจะออกกันไปไม่กี่ปี โดยโทรศัพท์มือถืออยู่ที่มือของนายวศิน แต่ก็มีการต่อสู้และยื้อแย่งกัน โดยทางโจรหยิบมีดพกขึ้นมาขู่ วศินเองก็ไม่ยอม โจรใช้มีดจ้วงแทงอวัยวะสำคัญและแฉลบไปปาดคอนายวศินดับคาที่ทันที โจรใจโหดวิ่งไปขึ้นมอเตอร์ไซค์เพื่อนที่รออยู่ใกล้ๆและหลบหนีไป ซึ่งเวลาไม่นานตำรวจก็รู้ตัวคนร้ายก็คือนายกิตติกรหรือตั้มวิกาหะ อายุ 26 ปี และนายสุพัฒน์ชัยหรือ X จันศรีอายุ 26 ปี และใช้เวลาในการควานหาตัวในตั้มและนาย X ไม่นาน เพียงแค่ 2 วันเท่านั้น ในช่วงเวลา 1:30 น.ของวันที่ 6 มกราคมหลังจากเกิดเหตุตำรวจก็บุกจับกุมตัวในตั้มได้ที่หมู่บ้านเอื้ออาทรอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีและจับตัวใน X ได้ในเวลาต่อมา ในตั้มรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาแต่บอกว่าไม่ได้ตั้งใจให้วศินตายแต่จังหวะที่แทงมีดไปข้างหน้ามีดเกิดฉลับไปโดนคอและเล่าต่อได้ว่าแรงจูงใจที่ทำให้ก่อเหตุก็คือตนเองนั้นเป็นหนี้จากการขายผลไม้จึงต้องการใช้เงินและมีดที่ใช้ก่อเหตุก็เป็นมีดที่ใช้ขายผลไม้ด้วยนี่แหละและหลังจากการก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์ ทางด้านของคนร้ายก็ยังได้ตระเวนก่อเหตุชิงทรัพย์หญิงสาวชาวลาวอายุ 19 ปีภายในซอยสุคนสวัสดิ์อีกด้วย ซึ่งต่อมาตำรวจส่งตัวในตั้มและนายเอ็กซ์ให้กับพนักงานสอบสวนของสน.โคกครามในการดำเนินคดี โดยทางพนักงานอัยการได้คัดค้านการให้ประกันตัว เนื่องจากคดีมีอัตราโทษสูงและเกรงว่าจะหลบหนีและเป็นการกระทำผิดโดยอุกอาจไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายและเป็นคดีสะเทือนขวัญประชาชน อีกทั้งหลังก่อเหตุคดีนี้ในคืนเดียวกันนั้น ทั้งสองก็ยังได้ก่อเหตุชิงทรัพย์ซ้ำอีก ซึ่งเป็นภัยต่อสังคม จึงขอให้ศาลพิพากษาลงโทษจำเลยทั้งสองสถานหนักด้วย
เป็นเหตุการณ์บุกชิงทรัพย์ฆ่าปาดคอหนุ่มเพิ่งจบใหม่ๆฮะนักศึกษาเพิ่งจบใหม่ๆเหตุการณ์เกิดขึ้นซอยสุคนธสวัสดิ์
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ปาดนะเขาแค่แบบมือตวัดไปโดนมีดไปแทงเฉย
คุณ
เราจะขอย้อนรายละเอียดเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นในวันที่ 4 มกราคมในปี 2560 ซึ่งใครที่ไม่ได้อยากจะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถไปฟังสรุปได้จากช่วงต้นของรายการได้เลยครับ โดยจะขอเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเหตุฆ่าชิงไอโฟนสยองกลางกรุงเทพมหานคร ร้อยตำรวจเอกวิทยาคงทอง รองสารวัตรสอบสวนสน.โคกครามในณขณะนั้น ได้มีการรับแจ้งเหตุฆ่ากันตายบริเวณปากซอยสุคนสวัสดิ์ 27 แขวงและเขตลาดพร้าว ซึ่งไปตรวจสอบพร้อมกับพันตำรวจเอกสราวุธจินดาคำ รองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 2 รวมไปถึงเหล่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนของสน.โคกคราม เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจและอาสาสมัครมูลนิธิปัวเต็กตึง โดยที่เกิดเหตุอยู่บนถนนช่องซ้าย พบนายวศินเหลืองแจ่ม อายุ 26 ปี ในชุดเสื้อยืดสีขาวกางเกงขาสั้นสีดำ รองเท้าแตะสีดำ และข้อมือซ้ายสวมนาฬิกายี่ห้อไซโก้ สีเงิน ในกระเป๋ากางเกงพบกระเป๋าสตางค์สีดำมีเงินสด 1,000 บาท บัตรประชาชนของผู้ตายและซองบุหรี่ สภาพนอนจมกองเลือดลำคอมีแผลฉกรรจ์ถูกของมีคมแทงลึกถึงหลอดลม และบาดแผลถูกแทงสะบักขวาอีกหนึ่งแห่ง ใกล้ศพนั้นพบกับหมวกกันน็อกเต็มใบสีดำของคนร้าย ตกอยู่บนพื้น ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน และนำส่งทางนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจต่อไป โดยพันตำรวจเอกสราวุธจินดาคำ รองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 2 ก็ได้มีการเปิดเผยว่า การสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้ตายนั้นเดินมากดเงินตู้ ATM หน้าร้าน 7-Eleven ปากซอยสุคนสวัสดิ์ 38 ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 20 เมตร จากนั้นก็เข้าไปซื้อบุหรี่ในร้านสะดวกซื้อ ขณะออกจากร้านเดินข้ามถนนมาฝั่งตรงข้าม มีคนร้าย2คนขี่รถจักรยานยนต์ ไม่ทราบทะเบียนและเข้ามาหาก่อนที่จะลงมือทำร้ายผู้ตาย และขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีมุ่งหน้าไปที่ถนนประดิษฐ์มนูธรรม สำหรับผู้ตายนั้นเรียนจบมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรหรือมศว และเป็นอดีตพนักงาน Bangkok Flight Service หรือ BFS เกี่ยวกับธุรกิจการบิน และหลังลาออกเพื่อไปเรียนต่อเกี่ยวกับการบินหรือเป็นนักบิน และนอกจากนี้ยังพบว่าผู้ตายนั้นใช้รถเก๋งโตโยต้ายี่ห้อยาริสสีขาวแผ่นป้ายทะเบียนกไก่ชช้าง5483กรุงเทพมหานคร แต่ที่เกิดเหตุก็ไม่พบรถยนต์และกุญแจรถแต่อย่างใด ซึ่งต่อมาในเวลา 11:30 น.หลังจากวันเกิดเหตุนั่นคือวันที่ 5 มกราคมในปี 2560 ที่สน.โคกคราม พลตำรวจโทสานิตมหถาวร ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในณขณะนั้นได้มีการเดินทางมาติดตามความคืบหน้าในคดีดังกล่าวก่อนที่จะมีการเปิดเผยต่อสื่อมวลชน ว่าได้สอบถามพยานบุคคลและตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดเชื่อว่าคนร้ายนั้นประสงค์ต่อทรัพย์และจะยังไม่ตัดประเด็นอื่นออกไป ทั้งปัญหาส่วนตัวแต่ที่เชื่อมั่นว่าเป็นการประสงค์ต่อทรัพย์หรือการลักขโมยก็เพราะว่าเท่าที่ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดคนร้ายมี2คนใช้จักรยานยนต์แบบผู้ชายยี่ห้อยามาฮ่าไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเป็นพาหนะในการก่อเหตุซึ่งได้มีการสอบถามไปทางญาติพ่อแม่พี่น้องยืนยันว่าไม่มีเรื่องของการขัดแย้งส่วนตัว และจะสอบสวนไปยังแฟนสาวอีกคนเพื่อให้หายสงสัยแต่ที่เชื่อว่ามีแนวโน้มที่ทางประสงค์ต่อทรัพย์ เพราะว่าส่วนใหญ่คนร้ายนั้นประสงค์ชีวิตจะใช้ปืนแต่นี่ใช้มีด อีกทั้งเมื่อตรวจสอบจากภาพของกล้องวงจรปิดเห็นคนร้าย2คนนั้นลงมาใช้มีดจี้และมีการขัดขืนจึงต่อสู้กันก่อนที่จะถูกแทงตายและไม่พบว่าคนร้ายนั้นสะกดรอยตามผู้ตายแต่อย่างใด ส่วนทรัพย์สินของผู้ตายก็มีเพียงแค่มือถือโทรศัพท์ iPhone 6 ที่เป็นประเด็นในข่าวนั่นเองส่วนเงินสดในกระเป๋าประมาณ 1,000 บาทยังคงอยู่ที่เดิมโดยคนร้ายอาจจะรีบร้อนและหลบหนี ทั้งนี้ขอเวลาเพียง 1-2 วันให้เจ้าหน้าที่ทำงานและหาข้อมูลก่อนเพื่อให้สืบทราบและหาตัวคนร้ายจะได้ทำการจับกุมตัวคนร้ายได้ง่ายขึ้นแต่การคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ภายในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
คือเฉพาะข้อหา ร่วมกันชิงทรัพย์ เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย339วรรคท้ายระบุไว้ชัดเจนประหารชีวิตตลอดชีวิต ถ้าเป็นอันตรายนะยังมีบางเคสอย่างที่พี่น้องคนลาวเนี่ยก็จำคุกตั้งแต่10 ปีถึง20 ปีอยู่แล้ว ชิงทรัพย์เป็นเหตุให้รับอันตรายถ้าสาหัส15 ถึง 20 ปี แต่ตายเนี่ยประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต ข้อหาหลักๆเหล่านี้ส่วนข้อหาพกพา371เนี่ยก็เป็นเรื่อง ระหุโทษก็ตั้งขึ้นไปเพื่อให้ สอดคล้องกับข้อเท็จจริงเอาข้อกฎหมายมา
พลตำรวจโทสานิตเปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุมีความร่วมมือระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจของกองบังคับการตำรวจนครบาลในชุดสืบสวนของกองบังคับการตำรวจนครบาล 2และรวมไปถึงทางกองบังคับการตำรวจนครบาล 4 สน.โครครามและสน.โชคชัย ทั้งหมดร่วมกันลงพื้นที่ตรวจสอบกระทั่งพบกล้องวงจรปิดและออกหมายจับผู้ก่อเหตุทั้งสองรายกระทั่งสามารถจับกุมตัวนายกิติกร ผู้ที่ลงมือแทงผู้ตายที่เคหะเอื้ออาทรซอยวัดกู้จังหวัดนนทบุรี โดยเบื้องต้นสอบถามจากผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ใช้มีดแทงผู้ตายจริงเพราะเห็นผู้ตายเดินกดโทรศัพท์มือถือและพยายามชิงทรัพย์แต่ผู้ตายขัดขืนจึงใช้อาวุธมีดแทงจนเสียชีวิต จากนั้นไม่นานยังตระเวนก่อเหตุลักษณะเดียวกันกับผู้เสียหายหญิง2รายบริเวณซอยสุคนสวัสดิ์ และพื้นที่ของสน.โชคชัยก็ยังได้โทรศัพท์ iPhone 5 และรวมไปถึงใกล้โรงพยาบาลสินแพทย์ของพื้นที่สน.โคกครามได้กระเป๋าสะพายและโทรศัพท์ซัมซุงรวมไปถึงเงินสดกว่า 5,000 บาทจากนั้นจากการตรวจสอบประวัติผู้ต้องหาเคยติดคุกมาถึง 8 ครั้งด้วยกันตั้งแต่อายุ 13 ปีและเพิ่งพ้นโทษเมื่อ 14 ธันวาคมในปี 2559 ในข้อหาเสพพืชกระท่อมส่วนผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีซึ่งเป็นผู้ขี่รถจักรยานยนต์ หรือเป็นเพื่อนของผู้ต้องหาอีกราย นายกิติกรก็เปิดเผยด้วยว่าตนเองนั้นเป็นคนใช้อาวุธมีดแทงผู้ตายจริงเนื่องจากเห็นผู้ตายนั้นเดินกดโทรศัพท์มือถือจึงตัดสินใจลงจากรถจักรยานยนต์และเดินเข้าไปพูดคุยแกล้งสอบถามทาง และเมื่อผู้ตายหันมาจึงใช้อาวุธมีดจี้และพยายามชิงทรัพย์แต่ผู้ตายเกิดขัดขืนจึงใช้อาวุธมีดแทง แต่รับสารภาพว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะปาดคอแค่ชักมีดไปแทงที่ปลายข้างหน้าเท่านั้นแต่ไม่ตั้งใจจะทำให้ตาย และระบุด้วยว่าถ้าเหยื่อไม่ขัดขืนอยู่เฉยๆก็คงไม่ตาย ซึ่งปกติแล้วตนนั้นมีอาชีพขายผลไม้แถวย่านวัดกู้จังหวัดนนทบุรีแต่ช่วงนี้เนื่องจากเงินไม่พอใช้ขายผลไม้ไม่ดีและมีหนี้สินเพิ่มขึ้นจึงได้มีการชักชวนเพื่อนไปก่อเหตุโดยเลือกเหยื่อที่เดินตามถนนและแต่งตัวดีหลังก่อเหตุก็ไม่ทราบว่าแทงคนตายจึงยังคงตระเวนก่อเหตุต่อเนื่องโดยเริ่มก่อเหตุตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาของวันที่ 4 มกราคมโดยมีการขี่รถจักรยานยนต์พยายามชิงทรัพย์กระเป๋าสะพายผู้หญิงแต่ไม่ได้ทรัพย์สินไป และรวมไปถึงในพื้นที่ของสน.โครครามในเวลา 22:20 น.ห่างเวลาประมาณ 20 นาทีก็มาเจอกับผู้ตายและลงมือฆ่าชิงทรัพย์โทรศัพท์ iPhone 7 ซึ่งต่อมาเวลา 1:45 น.ของวันเดียวกันก็ยังชิงทรัพย์โทรศัพท์มือถือ iPhone 5 ของหญิงสาวภายในซอยสุคนสวัสดิ์ 9 ในพื้นที่ของสน.โชคชัยอีกเช่นเดียวกันและเวลา 2:30 น.ก็ยังคงไปชิงทรัพย์ต่อซึ่งเป็นกระเป๋าถือจากผู้หญิงอีกรายและได้โทรศัพท์ซัมซุงและเงินสด 5,000 บาทก่อนที่จะหลบหนีและถูกจับกุมตัว ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยว่าระหว่างที่เหยื่อผู้หญิง2คนเข้ามาชี้ตัวระหว่างการแถลงข่าวผู้ต้องหาก็ยังคงปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่ได้ใช้อาวุธมีดจี้คอหรือว่าลงมือทำร้ายผู้หญิงทั้งคู่ทำให้หนึ่งในผู้เสียหายก็คือนางสาวพรทิพย์จันทแจ้งอายุ 19 ปีชาวลาวทนไม่ไหวเดินตรงปี่เข้ามาพูดใส่หน้าพร้อมกับน้ำตาว่าผู้ต้องหาใช้อาวุธมีดที่แทงผู้ตายมาจี้สัมผัสบริเวณลำคอ ก่อนที่จะไปชิงโทรศัพท์มือถือ iPhone 5 บริเวณซอยสุคนสวัสดิ์บริเวณที่เกิดเรื่องนั่นเอง
คนนี้คือฆาตกรฆ่าปาดคอชิงทรัพย์นักศึกษาเพิ่งจบใหม่จากมศว ชื่อว่าน้องวศินเหลืองแจ่มอายุเท่ากันฮะ 26 ปีเหมือนกัน เหตุการณ์นี้สะเทือนขวัญมากนะครับ
และหลังจากการตรวจสอบประวัติของผู้ต้องหาทั้งคู่พบว่าเพิ่งจะพ้นโทษเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2559 ที่ผ่านมายังไม่ถึง 1 เดือนเต็มๆนะครับ
โดยข่าวฆ่าปาดคอของบัณฑิตมศว ที่มีการลักทรัพย์เป็น iPhone 6 ล่าสุดไอ้ตั้มหรือผู้ก่อเหตุก็ให้รับสารภาพพูดจาบอกว่าถ้าไม่สู้ก็คงไม่ตายแถมบอกสื่อด้วยว่าตีข่าวเกินไปพร้อมฝากถึงเหยื่อพยายามอย่าโชว์ทรัพย์สินยิ่งโชว์ยิ่งล่อใจ นับเป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจเป็นอย่างยิ่งจากคดีฆ่าชิงทรัพย์โทรศัพท์มือถือ iPhone 7 และมีภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมของคนร้ายที่มีการแชร์ออกไปในโลกโซเชียลมีเดีย ซึ่งมือกระหน่ำแทงนายวศินเหลืองแจ่มอายุ 26 ปีหรือหนึ่งในบัณฑิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรและยังเป็นเจ้าของธุรกิจเว็บไซต์จนเสียชีวิตและหนุ่มคนนี้ยังมีแววรุ่งว่าในอนาคตจะเป็นนักบินเพราะว่าเตรียมพร้อมที่จะเรียนต่อยังต่างประเทศ ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็คือวันที่ 4 มกราคมที่เราได้มีการรายงานไปช่วงต้นรายการแล้วนั้นทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการจับกุมตัวคนร้าย2นายนั่นคือนายตั้มและเพื่อนซึ่งแน่นอนว่าทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานและรวมไปถึงนำผู้ต้องหามาแถลงข่าวในการจับกุมในเวลา 1:30 น.ที่สน.โครกครามโดยในณขณะนั้นมีพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมาร่วมแถลงข่าวด้วยด้านนายกิติกรก็ยังรับสารภาพว่า ลงมือก่อเหตุจริง ซึ่งปกติก็ขายผลไม้อยู่แล้วแต่ช่วงนี้ขายไม่ดี จึงออกตระเวนชิงทรัพย์เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 4 ก่อนเกิดเรื่องราว จนวันที่ 5 ที่มีการแทง ทางด้านของนักศึกษาหนุ่มมศวคนนี้จนเสียชีวิต และแน่นอนว่ายังสามารถพยายามชิงทรัพย์ผู้หญิงอีก 2 ราย ในวันและเวลาเดียวกัน รวมไปถึงหลังการเกิดเหตุ และแจ้งไปยังผู้เสียชีวิตบอกว่าถ้าไม่สู้ก็คงไม่ตาย ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันในโซเชียลมีเดียเป็นอย่างมาก ซึ่งทำให้ผู้ที่เสียชีวิตนั้นคือนายวศินถูกแทงจนเสียชีวิตในซอย ในช่วงเวลาของ 22 นาฬิกา ซอยสุคนสวัสดิ์ 27 และซอยสุคนสวัสดิ์ 9 รวมไปถึงในพื้นที่ของสน.โครคราม และยังอยู่ในเขตพื้นที่ของสน.โชคชัย คุณผู้ชมครับหากเปรียบเทียบกับ iPhone นะฮะหรือโทรศัพท์มือถือเป็นเหมือนเครื่องหรือเครื่องแต่งกายหรืออุปกรณ์ชิ้นหนึ่งหรือเครื่องประดับชิ้นหนึ่งในร่างกาย ก็คงจะไม่แปลกเกินไปนะครับหรือเป็นสิ่งที่เราก็จำเป็นที่ต้องมีต้องใช้นะฮะก็คงไม่แปลกเกินไปแต่ด้วยราคาของมันเนี่ยที่มันค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับมันก็เลยทำให้มิจฉาชีพเนี่ยต่างก็พึงพอใจในเรื่องของการที่จะเข้าไปหยิบปล้นวิ่งราวต่างๆนะครับเพื่อที่จะนำทรัพย์สินเหล่านั้นของเราเองเนี่ยไปใช้ต่อหรือนำไปขายต่อนะฮะถึงแม้ว่าจะขายต่อในราคาที่น้อยกว่าต้นทุนก็ตามทีแหละนะครับแต่เมื่อมีการต่อสู้ขัดขืนกันอย่างในคดีนี้เนี่ยต้องบอกว่าขอแสดงความเสียใจไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับในคดีนี้ ที่ทางโจรเองก็รับคำสารภาพและบอกว่าเพียงแค่มีดปาดเข้าไปไม่คิดว่าจะถึงแก่ชีวิตนะฮะซึ่งเมื่อหลายๆคนฟังในเรื่องราวนี้ไปแล้วก็โอ้โหถือว่ามีความโกรธแค้นแล้วก็เคืองใจนะครับเพราะว่าโจรพูดมาว่าถ้าไม่ขัดขืนก็คงไม่ตายคุณผู้ชมคิดอย่างไรบ้างฮะและในช่วงหน้าแน่นอนครับเราจะไปในเรื่องของการตัดสินโทษกันนะครับ ว่าโจรสองคนนี้ จะถูกจำจองในคุกถึงกี่ปี นายกิติกรบอกว่าสำหรับกรณีของนายวศินไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เหยื่อถึงตายแค่ชักมีดแทงไปข้างหน้าถ้าผู้ตายอยู่เฉยๆไม่ขัดขืนก็คงไม่ตาย มีคำสัมภาษณ์ของผู้ที่ก่อเหตุครั้งนี้มาหนึ่งประโยคว่า คือต้องการจะปล้นและจะชิงทรัพย์ ไม่ได้เมายาสติดีทุกอย่างพี่อย่าหาว่าคนทุกคนจะเมายามันไม่ใช่พี่ผมขับรถผ่านไปเจอเขาพอดีเขากดโทรศัพท์อยู่เหมือนกับว่าประสบเหตุพอดีเราเดินเข้าไปแกล้งถามทางพอเขาหันมาคุยกับเราเราก็กระชากเขาก็สู้เราก็สู้เหมือนกันเรามีวิธีการเลือกเหยื่ออย่างไรบ้างนักข่าวถาม ซึ่งผู้ที่ทำการฆาตกรรมครั้งนี้ตอบว่าก็แล้วแต่ประสบเหตุแล้วแต่สิ่งแวดล้อมแล้วแต่คนเยอะคนน้อยคือคำว่าปาดคอมันไม่ได้ปาดคอเป็นจังหวะแทงไปข้างหน้า มันเหมือนมันฉลับอะมันไม่ได้แทงเข้าไปเต็มๆนึกออกปะ แล้วมันก็เลยดูเหมือนปาดคอแล้วข่าวก็ลงว่าปาดคอโหดเหี้ยมอย่างนู้นอย่างนี้ฟังความสองข้างบ้างครับอย่าฟังความข้างเดียวโอเคคือผมผิดแต่มันมีหลายอย่างไม่ใช่แค่คดีผมหรอก และนี่คือหนึ่งประโยคที่ผู้กระทำความผิด หรือนายกิตติกร หรือไอ้ตั้มได้มีการรับสารภาพกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ และนักข่าวนั่นเองและเมื่อนักข่าวถามต่ออีกว่าก่อนหน้านี้ก่อเหตุกระชากกระเป๋ามาก่อนแล้วยังไปก่อเหตุซ้ำอีกไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอนายตั้มหรือนายกิติกรตอบว่าตอนนั้นไม่ได้คิดว่าเขาจะตายไม่ได้ตั้งใจให้เขาตายทำไมถึงก่อเหตุเงินไม่พอใช้หรอนักข่าวถามต่อ ช่วงนี้ขายของไม่ดียิ่งขายยิ่งเป็นหนี้ยิ่งขายของยิ่งจม นักข่าวถามต่อว่าออกก่อเหตุทุกวันเลยไหม ไอ้ตั้มตอบว่า ไม่ได้ทุกวันมันแล้วแต่วันมันไม่ใช่ว่าจะตั้งโปรแกรมวันจันทร์ออกวันพุธออกวันเสาร์ออกพยายามอย่าทำตัวให้ล่อแหลมมากที่สุดอะไรที่มีค่าเซฟไว้พยายามอย่าโชว์ยิ่งโชว์อะยิ่งล่อใจ เปิดประวัติที่มาโชคโชนของไอ้ตั้มติด8คดีแต่ยังคงสามารถรอดออกจากลูกกรงหนีออกจากการจองจำในคุกและมาก่อคดี เหตุฆ่าคนตายอย่างต่อเนื่องจากการตรวจสอบประวัติของฆาตกรมือโหดรายนี้นั้นไม่ธรรมดาเป็นอย่างมากพบประวัติในการก่อเหตุลักษณะเดียวกันมาหลายท้องที่ติดคุกมาแล้วถึง8ครั้งตั้งแต่อายุ13ปี และหลังจากพ้นโทษออกมาที่ผ่านมานั้นเคยถูกคุมความประพฤติในความผิดตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์พรกสารละเหยและบุกรุกในเวลากลางคืนทำร้ายร่างกายผู้อื่นและทำให้เสียทรัพย์รวม3คดีตั้งแต่ปี 2549 2550 และ 2553 ตามลำดับแต่ไม่ไปรายงานตัวตามเงื่อนไขที่ศาลกำหนด โดยพันตำรวจเอกดร.นรัตน์ เสวตนันท์อธิบดีกรมคุมประพฤติได้มีการเปิดเผยว่าพนักงานคุมประพฤติได้มีการรายงานความผิดเงื่อนไขดังกล่าวให้ทางศาลรับทราบและศาลได้ออกหมายจับแล้วทั้ง3คดี ซึ่งต่อมานายตั้มหรือผู้ก่อเหตุได้มีการเข้าสู่กระบวนการการสืบเสาะและพินิจเมื่อปี 2557 ทางศาลแขวงสมุทรปราการได้มีการสั่งให้พนักงานคุมประพฤติดำเนินการสืบเสาะก่อนที่จะมีคำพิพากษาในความผิดฐานพรบห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราโดยพนักงานคุมประพฤติเสนอความคิดเห็นว่าวิธีการคุมประพฤติไม่เหมาะสมซึ่งต่อมาศาลจึงได้มีคำสั่งพิพากษาจำคุก1 เดือนและพ้นโทษดังกล่าวไปแล้วจนกระทั่งมาก่อเหตุซ้ำอีกประวัติของนายกิติกรยังพบว่าเคยผ่านกระบวนการมาทั้ง3กรมได้แก่กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน กรมคุมประพฤติและกรมราชทัณฑ์ซึ่งทางนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในขณะนั้นห่วงใยเรื่องนี้มากจึงได้มีการสั่งการให้รวบรวมข้อมูลในสถิติในแต่ละปีว่าผู้ที่ผ่านกระบวนการทั้ง3กรมอย่างในตั้มนี้มีผู้กระทำความผิดซ้ำจำนวนเท่าใดและให้เป็นชุดข้อมูลเดียวกันเนื่องจากที่ผ่านมานั้นพบช่องโหว่ว่ามีวัยเด็กกระทำความผิดจงลงข้อมูลเอาไว้ว่าในกรมพินิจแต่หากเข้าสู่วัยผู้ใหญ่กระทำผิดซ้ำอีกก็จะไม่ปรากฏข้อมูลเป็นชุดเดียวกันซึ่งจากการรวบรวมก็จะนำไปใช้วิเคราะห์ในเรื่องของอัตราการทำผิดแบบซ้ำครั้งต่อไป อีกหนึ่งนักแสดงและพิธีกรสาวสวยอดีตนางงามสาวไทยอย่างคุณบุ๋มประนัดดาวงผู้ดีหรือดร.บุ๋มก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวด้วยความทนไม่ไหวว่าประหารเถอะเลวขนาดนี้ฆ่าคนแล้วไปทำร้ายคนอื่นต่อเขาไปซื้อของดีๆขัดขืนเพราะของของเขาก็ผิดเอาของของเขาก็ผิดและยังมีหน้ามายิ้มขนาดนี้ไม่สำนึกรวมถึงคุณเปิ้ลนาครศิลาชัยอีกหนึ่งคนบันเทิงก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงกรณีดังกล่าวด้วยโดยได้มีการโพสต์ข้อความผ่านเพจ Facebook เปิ้ลนาครว่า ไม่ได้ตั้งใจแทงมีดมันฉลับ ติดคุกมาแล้ว8ครั้งต่อไปเป็นครั้งที่9และต่อไปก็เป็นครั้งที่10 11 12 13 14อาจจะต้องมีคนตายอีกกี่คนคนดีต้องมีชีวิตอยู่อย่างหวาดผวา เอายังไงกับคนแบบนี้ดีครับท่านประยุทธ์ของเรา และอีกหนึ่งดีเจสาวต้นหอมที่ได้ดูการสารภาพของคนร้ายก็อดไม่ไหวในการโพสต์ข้อความผ่านเพจ Facebook ต้นหอมเช่นเดียวกัน โดยระบุว่าประหารชีวิตได้นะคะตรงนี้ไม่ติดแฮชแท็กไม่สลด แฮชแท็กชอบจังแฮชแท็กพี่เขาบอกว่าทีหลังอย่าใส่ของล่อใจ แฮชแท็กไม่สู้ก็ไม่ตายแฮชแท็กเอ้าสรุปผู้ตายผิด แปลว่าอะไร เรียกได้ว่าหลายคนที่ได้ฟังการสารภาพของไอ้ตั้มและเพื่อนต่างก็ต้องการให้คนร้ายทั้งสองคนได้รับโทษอย่างสาสมกับสิ่งที่ได้ทำลงไป ขณะที่ดร.เจษฎาเหลืองแจ่มบิดาของนายวศินเหลืองแจ่มผู้เสียชีวิตหรือหนุ่มมสว ระบุว่าตนนั้นพร้อมจะให้อภัยคนร้ายทั้งสองที่สารภาพว่าไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าลูกชายของตนเพราะเชื่อว่าทั้งคู่ต้องได้รับผลกรรมที่ตนเองนั้นก่ออยู่แล้ว อย่างไรก็ดีในเรื่องของคดีความตนอยากขอให้กฎหมายไทยนั้นเข้มแข็งกว่านี้ไม่ใช่ให้คนทำผิดซ้ำซากเข้าออกคุกเป็นว่าเล่นซึ่งกฎหมายควรต้องลงโทษเด็ดขาดถ้าจำคุกก็ควรจำคุกจริงๆไม่ควรมีอภัยโทษเพราะส่งผลให้คนแบบนี้ออกมาทำร้ายคนดีๆในสังคมอีกเรื่อยๆ ดร.เจษฎาบิดาของทางด้านของหนุ่มมสวที่เสียชีวิตยังกล่าวถึงประโยคของไอ้ตั้มคนร้ายที่ฆ่าลูกชายโดยอ้างว่า ถ้าผู้ตายไม่สู้ขัดขืนก็คงไม่ตายดร.เจษฎาผู้เป็นบิดาเผยว่าตนไม่เห็นด้วยกับประโยคนี้เพราะดูจากกล้องวงจรปิดจะเห็นได้ว่าคนร้ายตั้งใจจะทำร้ายร่างกายอยู่แล้วซึ่งตนอยากให้ดำเนินคดีนี้ให้ถึงที่สุด เราไม่ได้มองถึงเรื่องของการประหารชีวิตนะครับเพราะเราก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่เราก็เพียงหวังให้เรียกได้ว่าการกระทำโทษแบบนี้ที่ถึงแก่ความตายเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในสังคมไทยได้บ้างไม่อยากให้คดีความนี้ครับเป็นคดีสุดท้ายหรือมีคดีอื่นๆเนี่ย ที่เกิดขึ้นอีกในสังคมไทย เราก็มีความเห็นนะฮะแล้วก็มีความหวังว่าในอนาคตนักกฎหมายหรือว่ากฎหมายในประเทศไทยเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงให้เอื้อกับคนที่บริสุทธิ์แล้วก็ลงโทษคนผิดให้ได้มากกว่านี้นะครับ กลับมาพบกับรายการไขปมผ่านเลนได้ใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าซึ่งแน่นอนเราจะมีคดีความอะไรนะฮะมาย้อนความกันแล้วก็รวมไปถึงจะพูดถึงเรื่องราวอะไรทางประวัติศาสตร์กันบ้างรอติดตามได้เลยครับทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้ผมและทีมงานทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ